ครับ วันนี้มา รอบเย็นครับผมมาอยู่กับน้องน้ำว้าครับ อ๋อนี่คือคันสะดือครับเริ่มเริ่มหายแล้วครับสะดือเริ่มหายแล้ว วันนี้ได้ได้สิบเอ็ดวันเนาะ เริ่มหายแล้ว ก็เริ่มจะติดควานหรือ วิ่งเล่นแล้วครับเริ่มออกไกลแม่มากขึ้นแล้วครับ
มาหาแล้วครับ
นี่ครับจำเสียงจำเสียงได้ไหมควาน
ครับถ้า
สวัสดีครับผม
ลืมได้ยินเสียงก็มาเลยครับ
จำเสียงได้เนาะ
จำเสียงได้
เพราะว่า คือเป็นที่เราต้องมาทำความคุ้นเคยทุกวันทุกวันเขาจะจำเสียงได้ครับ
ถ้าถ้าเรียกมาก็ต้องมาครับมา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 เร็วเร็วเร็ว
นั่นเห็นไหม <laughs> วิ่งเล่นได้แล้วครับนี่ครับชอบชอบมากชอบชอบกอดมากเนาะ
ครับ ใช่
กอดไหมควาน
กอดครับ
อ
กอดี
ชอบเลยนะ <laughs> อย่างชอบเลยครับ
ที่นี่ที่นี่ยินเสียงไม่ได้เลยครับ
นี่แหละ ได้ยินเสียงไม่ได้นะ
น้องน้องชินแล้วครับชินกับควานแล้วครับ
ครับผม ครับผมเริ่มชินกับควานแล้ว ครับผม
เริ่มเริ่มมาลินแล้วครับ
ครับผมเริ่มมาเล่นเริ่มมาให้กอดแล้วใช่ไหม
กอดหน่อยมาเลยกอดกอดก่อน
กอดก่อนนะเพราะว่า
กอดก่อนเลย มา
เอฟ ซี บอกว่า ฝากกอดด้วยมา
ครับฝากกอดนี่ครับเดี๋ยวผมกอดให้ดูครับมามาไปแล้วครับ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาก็ได้นะ
มามานี่เร็วมา ไปวิ่งไปหาแม่ก่อนครับ
อืม ครับ ก็เขาก็ยัง ติดแม่บ้าง
ครับ
อยากจะมาหาควานบ้างครับ
วิ่งไปวิ่งมาครับไปหาแม่บ้างหาควานบ้างครับ
ใช่ครับ ครับเพราะว่ายังยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ ครับหรือว่า
มามานี่เร็ว
อาจจะมา
มา
เนี่ย
เร็ว
<laughs> คือ
มามากอดเร็ว
ครับ
กอดหน่อยมาเร็ว
ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับขอบตาหายแดงนะครับ ก็ดำแล้วคือเป็นการมองเห็นเต็มที่แล้วครับถ้าขอบตา ยังแดงอยู่อาจจะมองแค่ลางๆนะครับผมตอนนี้ขอบตาที่แดงๆ หายไปแล้วเลือด เลยมองเห็นนะครับอ๋อหิวนมนี่เองครับ <laughs> อ้าว โอ้ส่วนมากจะเล่นมากกว่านะ นึกว่าจะหิวนมนึกว่าจะเติมน้ำมันก่อนครับ
นึกว่าหมดแรงก่อน
<laughs> นึกว่าจะเพิ่มพลังก่อนนะ ครับวันนี้ก็มีคุณหมอมา คุณหมอมาฉีดยาแก้อักเสบให้ คุณแม่แล้วครับให้แม่แล้วครับแม่วันวิสาเนาะ ครับผม
เอาไปเป็นเองคนเดียวเลย
อืมนี่ครับ
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าว
พอเอ้ยพอถ่ายปุ๊บเล่นเล่นให้ชให้ดูเลยครับ
ใช่
<laughs> นี่ครับ
เออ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 กอดเอาก่อนกอดก่อนมาเร็ว เอากอดก่อนเร็ว
นี่ครับแม่เขาก็ห่วงบ้างเหมือนกันครับ
มานี่เร็ว
บางบางครั้งเนาะ
ครับ
เขาก็คือบางครั้งเขา
ถ้าห่วงลูก
ห่วงลูกมากนะห่วงห่วงห่วงนะห่วงลูกมากครับกลัวเจ็บนะ
ใช่ ตัวลูกไปวิ่งไปที่ต้นอะไรมาอย่างนี้
ใช่ครับ
หรือก็วิ่งไปขึ้นคอกขึ้นอะไรเลย
อืม <laughs> อาจจะห่วงบ้างครับ
ใช่ครับอ่ากอดก่อน
ก็หันมาดูครับ กอดกอดหน่อย จุ๊บจุ๊บด้วยนะ
เอาจุ๊บมา
อีนะ <laughs> ครับ
นะบูซูจุ๊บก่อนเร็วไหน
เอฟ ซี ฝากจุ๊บด้วยครับผมน่ารักมากครับ
เออ เออ
<laughs>
นะมากอดมานี่เร็ว กอดทางนี้ กอดทางนี้มาเร็วมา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  มา
ครับนี่คือสร้างความเคยชินนะควาน
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าเรา
น้องเริ่มชินกับควานครับ
ใช่ครับคือถ้าเรามาทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน น้องจะจะชินเนาะ
ใช่ครับ
แค่แค่เดินผ่านมาหรือได้ยินเสียงมาก็จะวิ่งมาหาทันทีครับคือสร้างความเคยชินสร้าง
ใช่ครับ
สร้างทุกวันเนาะมาทุกวันทุกวันเขาจะชินเองครับ
ใช่ น้องก็รู้รู้ความด้วยครับ
ครับผมน้องก็จะจำเสียงควานได้นะครับ
จำ ได้ครับ
ก็ เหมือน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 ที่เขาเขาจะจำ เขาจำเสียงแม่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับก็เราก็ คือ ควานก็ศึกษามาจากแม่เขาเนาะ
เอ้านอนแล้วนอนทับแล้วนอน นอนทับแล้ว
<laughs> นี่ครับชอบมากเนาะเขา
ครับ
เขาชอบแล้วตอนนี้ครับอืม
ครับ ยังไงก็มาเล่นนะ
อืม
เออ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 ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ดีใจมากนะครับผม นี่ครับ ต่อไปจะวิ่งแต่เข้ากล้องตลอดนะครับ
น้องน้องกำลังมีเพื่อนมาเล่นด้วย
ครับ กำลังมีเพื่อนด้วยใช่ไหมเพื่อนควานนะ
วัน
กอดกอด
วันเฮ้ย
กอดเลยกอดเลย
ก็ก็ได้อ่ะ
นี่ นี่อย่างชอบครับ ต่อไปต่อไปเรียกมาให้กอดเลยมาจะมาไหมควาน มาแน่นอนใช่ไหมเพราะเรามาเล่นทุกวันนะครับ
ต้องมา น้องก็จำเสียงได้ก็เชื่อมกับเราได้
อืม ถ้าจำเสียงได้ก็จะมาหาส่วนมาก
เวลา มือ มือ ใช่มือมือเมที่ซ่อนครับ
อ๋อแม่ที่สองใช่ไหม <laughs> ก่อนบอกว่าเป็นแม่ที่สองของ ของน้องน้ำว้าครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ควานครับเนาะ
ได้เป็นกำลังใจ ให้ ควานทำคลิปต่อไปครับ
ครับผมให้ควานได้ลงคลิปหรือทำคลิปต่อไปครับ
ครับ เอาเออ
อย่าลืม
เอาเอาเอาไปเลยเออ เออเออ
<laughs> นี่ครับพัฒนาการของน้องดีขึ้นมากครับ เริ่มเข้าใจหรือเริ่มเริ่มมาเล่นกับควานแล้วครับ หรือแข็งแรงมากครับ
ใช่ครับ
แน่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 เล่นอะไรครับ
เอาเอา อ่ะมามากอดกอดเอากอดเอา
นี่กอดครับกอดกอดครับ
กอดเอา
อ่าครับนี่แหละ
เอามาลีเลยโอ้ยทับแล้ว
<laughs> นี่แหละครับขอ <laughs> ขอนั่งตักใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ขอนั่งด้วยครับผม
ก็เขานั่งเรียนด้วยครับเอ้ย
ครับผม อืม
เอ้ย ดีไหม
<laughs> นี่ครับ คือความน่ารักของน้องกล้วยน้ำว้านะครับผม
ครับผม
ก็เริ่มเริ่มชินกับความเริ่มรักควานแล้วครับ
เริ่ม หลักแล้ว เริ่มเล่นแล้ว
แต่แม่เขาก็ยังหวงอยู่ครับ
ครับยังห่วงลูกอยู่ครับ
ครับผมยังหวงยังห่วงเนาะ
ครับ
กลัวกลัวน้องเจ็บเลย
ครับ
บางทีก็เอางวงงวงไปแตะแตะดูกลัวน้องเจ็บครับผม
อ้าว ดันแล้วดันก่อนแล้วดันก่อนแล้ว
<laughs>
ดันก่อนแล้วเว้ย
เอีย
เสียงด้วยเสียง อืม
<laughs>
เสียงก่อนเร็ว
ครับผม
อืม
ครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์นะเลยกดไลค์กดติดตาม
ครับ กดไลค์ ตามน้องกล้วย
กล้วยน้ำว้าครับผมที่ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับผมเนาะ
กล้วยน้ำว้า ครับผม
ที่ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับผม
เอา
คือเป็นสมาชิก
อืม
ตัวที่แปดของครอบครัวนะใช่ไหมควานวัน
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับผม นี่ครับน่ารักมากครับ
ครับ
วันนี้วันนี้ไม่ได้อาบน้ำนะควาน
ยังครับ <laughs> วันนี้วันนี้
ไม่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 ได้อาบน้ำเพราะว่าฝนตก
อากาศอากาศเย็นดีครับ
ครับอากาศเย็นก็ไม่ต้องอาบน้ำครับ
ครับ
หรือรอให้สะดือแห้งมากกว่านี้กันครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวอาบน้ำไปก็นอนจะหนาวครับ
ใช่ครับน้องจะหนาวเนาะ
เอาเลย
ก็ ค่อยมาดูว่าอาบน้ำตอนตอนอากาศร้อนๆกว่านี้นิดนึงครับ
ใช่ครับ
หรือว่าให้ ให้อากาศดีกว่านี้มากเนาะ
ใช่ครับจะได้ ถ้าเราอาบตอนนี้นอนก็จะหนาวก็ตัวสั่นด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืมครับเห็นไหมคือช่วงนี้จะให้มากอดอย่างเดียวครับเอฟซี
ใช่ครับ
ท่านใดอยากมากอดก็มากอดหรือฝากกอดได้นะควร
ครับกอดได้ครับน้องน่ารักครับ
ฝากกอดนะฝากกอดฝากกอดได้
อ่ะกอดหน่อยอ่ะกอดก่อนอ่ะกอด
<laughs> ฝากกอดได้ครับผม
อ่ะ มามากอดก่อนเร็ว
นี่
นั่นไปให้กอดก่อนเร็ว
ไปแล้ว เออกอดแล้วก็แล้วเอ้กอดหน่อย
กอดเออกอดก่อนเออ
นะครับเริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่ม
เริ่มเรียกได้นะ
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มเรียกมาให้กอดได้แล้วครับผม ดีครับเห็นไหม <laughs> น่ารักมากนะ
ไอ้ไอ้ที่วันวันก่อนไม่ให้กอด
ครับมัน
เราน้องยังไม่เชื่อมครับ
ยังไม่ชินยังไม่ชิน <laughs> ครับผมก็คือเริ่ม
ยังไม่ชินนะยังไม่ชิน ยังไม่ชินกับควานครับ น้อง น้องน้องยังไม่รู้จักด้วยครับ
ครับผมเริ่มเริ่มเข้ามาสัมผัสเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
ถ้าวันพรุ่งนี้อาจจะ เห็นหน้าไม่ได้มั้ง <laughs> ยิ้มใส่เลยไหม
ยืนใส่เดี๋ยวต่อไปน้องจะกินกล้วยได้เดี๋ยวเติมมายืนรอเลยครับ
<laughs> ครับ ครับ พอได้ยินเสียงรถควานหรือได้ยินเสียงควานมาอาจจะมาหา
ครับ ครับ อ่ามากอดก่อนเร็วมาเร็ว
เร็วๆ
มาเร็ววิ่งก่อนวิ่งเร็ว มาเร็วไม่มา
นี่
มามานี่มา เออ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 เร็ว กินอยู่กับแม่ก่อน
นี่ สงสัยแม่เขาบอกให้กลับมามั้งครับ
โอ้ยอยากกินนม
ไม่กินนมนี้เล่นไหมนี่โอ้ยเติมนี่เล่นเฉยๆครับ แค่ กวนๆแม่ให้เปิดนมให้กินเนี่ยครับ ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมที่ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับผม น้องตาลก็มีเป็นลูกช้างอีกเชือกหนึ่งนี่คือน้องน้ำว้าครับน้องกล้วยน้ำว้าครับผม
เป็นเป็น ลานลานเศร้า
ครับเป็นหลานสาวครับ เป็นหลานสาวของน้องน้ำตาลนะครับผมและนี่คือน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับ นี่ครับ
กินนมเลย
ไม่กินเอาไปสงสัยไปจับดูเต้า <laughs> เต้าไหนมีน้ำถึงจะกินไหมนี่ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ครับช้างครับลูกช้างเนาะก็อาจจะกวนๆไปเรื่อยๆครับ กว่าจะ <laughs> กว่าจะกินได้ครับ
ดูดูดูยังจะตึงครับ
ไม่ใช่คือกินเล่นๆครับไม่ใช่ว่าเอาจริงเอาจังนะครับผม
กินแป๊บเดียวก็หยุดก็วิ่งดินไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับกินคือจิบๆแล้วก็หนีนะครับผม ครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าที่เข้ามาติดตามที่เข้ามากดไลค์ครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพรขอบพระคุณทุกคำ แนะนำสำหรับช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ คงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ครับเอามากอดก่อนมากอดก่อนเร็ว
มามากอดก่อนจบคลิปไหม
มาเร็วจบคลิปแล้วมาเร็วมาไหมมาเร็ว
จะมาไหม <laughs> ยังเกรงใจอยู่
มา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 เร็ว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 
<laughs>
เร็วก่อนมา มามาเร็ว
ครับครับ ส่งจงเก็บจบคลิปเพียงนี้เอ้าจะกินนมอีกไหมเนี่ย
อยากจะกินนมครับถ้า น่าจะหิว
ลีลา
หิวนมเลยครับ
อ่าครับขนาดกินนมยังลีลาอยู่ครับเนี่ย
ใช่ครับ
เสียงจิ๊บจิ๊บนี่ครับ
ถ้า
นี่ฮะ
ถ้าถ้าถ้ายังไม่หิวต้องมาหาเลยครับ
ไอ ครับผมสงสัยยังเติมน้ำมันกันครับผม น้ำน้ำน้ำมันหมดครับ นี่ครับ อ๋อน้ำน้ำหมดเราเป็นยังไง
เป็นไงมามานี่ก่อนเร็ว มา
<laughs> ไม่มา
ไม่มา
แม่สงสัย
เอ้ายังกินอีกยังไม่อิ่มครับ
เมื่อกี้แม่เขาเอา เอางวงแตะๆห้ามไปนะว่า <laughs> ยังไม่อิ่มนะ
ไม่ยังไม่อิ่มครับ
มาแม่แตะไม่แม่สั่งไม่ให้มา
ยังมาก่อน มามาก่อนมา
เอาเมื่อกี้แม่แตะเอางวงแตะๆไม่ให้มาไง
มาเร็วเอามากอดก่อนเร็ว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 กอดก่อน
กอดให้ เอฟ ซี ดูก่อนได้ไหม
ครับจุบก่อน
ก่อนก่อนจบคลิปครับผม ครับผม
ครับ ได้
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับคงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ